สวัสดีครับ กับผมเภสัชกรธิติภัทร อุปกูลนะครับ มาจากโรงพยาบาลเซกา จังหวัดบึงกาฬครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการรับประทานยา Favipiravir นะครับ ซึ่งเป็นยาต้านไวรัสโควิด-19 นะครับ สำหรับขนาดยานะครับในผู้ใหญ่ทั่วไปนะครับ ก็จะให้รับประทานยาครั้งละ 9 เม็ดนะครับ ทุก 12 ชั่วโมงในวันที่ 1 ส่วนในวันถัดไปนะครับ จะเหลือรับประทานครั้งละ 4 เม็ดทุก 12 ชั่วโมงนะครับ ครับผมสำหรับยาที่ผู้ป่วยจะได้รับนะครับ แบบบรรจุภัณฑ์ที่ได้จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้านี่จะเป็นรายละเอียดการรับประทานยา ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นจำนวนวันแล้วก็ขนาดยาที่ผู้ป่วยเอาไว้เช็คตัวเองนะครับผม โดยยา 1 ถุงนะครับ จะประกอบด้วย Favipiravir จำนวน 50 เม็ดนะครับ โดยวันแรกจะให้ทานครั้งละ 9 เม็ดทุก 12 ชั่วโมงนะครับ ส่วนวันต่อๆไปนะครับ จะให้ทานครั้งละ 4 เม็ดห่างกันทุก 12 ชั่วโมงนะครับ ยาก็จะอยู่ในขวดแบบนี้นะครับ ก็ให้ผู้ป่วยแบ่งมารับประทานตามที่ฉลากได้กำหนดไว้นะครับ หากรับประทานถูกต้องยาก็จะครบจำนวนเม็ดแล้วก็หมดพอดีครับผม ส่วนในผู้ป่วยที่น้ำหนักมากกว่า 90 กิโลกรัมนะครับ ในวันแรกนี่ขนาดยาจะสูงขึ้นนะครับ ก็คือให้รับประทานครั้งละ 12 เม็ดทุก 12 ชั่วโมงนะครับ ส่วนในวันถัดไปจะเหลือรับประทานครั้งละ 5 เม็ดทุก 12 ชั่วโมงครับผม ส่วนขนาดยาในผู้ป่วยเด็กนะครับ ก็จะมีการคำนวณน้ำหนักยานะครับ โดยแพทย์เป็นรายบุคคลไปนะครับ ระยะเวลาในการรักษานะครับ ก็อยู่ในช่วง 5-10 วันนะครับ ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรค แล้วก็การตอบสนองของยานะครับ ในผู้ป่วยแต่ละราย ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์ด้วยนะครับ ข้อห้ามใช้ในการใช้ยา Favipiravir นะครับ ไม่ให้ใช้ร่วมกับยาฟ้าทะลายโจรนะครับ เพราะว่าจะมีผลต่อการทำงานของตับนะครับ ส่วนในผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับ ก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ เพื่อจะให้แพทย์พิจารณาให้ยาตามความเหมาะสมครับผม อาการข้างเคียงของยา Favipiravir นะครับ โดยทั่วไปแล้วอาการข้างเคียงของมันจะอยู่ที่ระบบทางเดินอาหารนะครับ เช่นจะมีคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสียนะครับ ผู้ป่วยไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้ามีอาการดังกล่าวสามารถแจ้งคุณหมอได้เลยนะครับ คุณหมอจะได้จัดยารักษาตามอาการให้ครับผม สำหรับคนที่มีอาการแพ้ยานะครับ เช่น มีอาการผื่นขึ้นทั่วตัวนะครับ มีหน้าบวม ปากบวม แน่นหน้าอก หรือมีผิวหนังลอกนะครับ อันนี้ก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่หรือแพทย์ได้เลยนะครับ เพื่อจะให้การรักษาต่อไปครับผม ขอบคุณครับ